สวัสดีครับสบายสบายสไตล์การครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้ครับ ยุ่งอยู่กับอะไรหลาย ๆ อย่างครับ เลยไม่ได้ทำคลิปวิดีโออะไรออกมาให้ดูกันเลยนะ แต่วันนี้ครับผมมีน้ำหอมตัวหนึ่งครับ ที่ผมรู้สึกว่าถูกใจมาก ๆ ครับ น้ำหอมกลิ่นนี้ครับเป็นน้ำหอม Unisex ที่ผมคิดว่าใช้ได้ทุกเพศทุกวัยครับ นั่นก็คือ Bvlgari Au The Blanc ผมรู้จัก Au The Blanc ตั้งแต่ช่วงประมาณต้นปีนะครับ จากในกลุ่มน้ำหอมต่างๆ แล้วก็รู้สึกว่าเออสนใจมากก็เลย ลองไปหาดูครับตามเพจน้ำหอม แล้วก็เคาน์เตอร์แบรนด์ที่เชียงใหม่ที่ผมไปดูเนี่ยก็ไม่มีนะ อ่าเลย ตามหาในเพจมาเรื่อยๆ เพจก็ค่อนข้างที่จะหายากเหมือนกันครับ ประมาณอ่าหลายวันที่แล้วครับ ไปเจอเพจหนึ่ง ก็ทักไปว่ามี Au The Blanc ไหม ก็คิดว่าน่าจะไม่มี น่าจะไม่มีเหมือนเพจอื่น ๆที่บอกผมว่าไม่มีไม่มีขายนะ แต่ปรากฏว่า เออมีฮะ ก็เลยตัดสินใจครับ ซื้อมาในราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับ Au The Blanc ที่ผมได้มาครับ เป็นขนาด เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ครับ อ่า ก็ขวดจะมีลักษณะแบบกลมๆนะ จะมีสติกเกอร์ที่แปะตามแนวยาวของขวดครับ ตัวนี้เป็นแบบ Eau de Cologne ครับผม สเปรย์มีความนุ่มนวลดีครับ ก็จากที่ใช้มาหลายวันแล้วเนี่ยครับ ผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมีความนุ่มนวลดีนะ ผมได้กลิ่นของอาชาขาวครับ แล้วก็มีความเป็นแบบสะอาดสะอาดครับ แบบออก powdery หน่อย แล้วก็มีความเป็น floral บางๆครับผม เวลาไหนครับที่ผมต้องการความ relax ครับ ต้องการอารมณ์แบบชิลๆในวันสบายๆเนี่ย ผมก็จะหยิบ Au The Blanc ขึ้นมาใช้ครับ จริงๆเนี่ยผมใช้ก่อนนอนด้วยนะ เพราะว่ากลิ่นมีความแบบเบาสบายพอที่จะทำให้ไม่รู้สึกว่าอึดอัดเวลาฉีดนะครับ นอกจากนั้นครับกลิ่นด้วยความที่มีความแบบสุภาพครับ safe scent ก็ฉีดไปงานทางการก็เหมาะครับ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยไม่ทำร้ายใครแน่นอนครับ เนื่องจาก Au The Blanc ที่ผมได้มาเนี่ยเป็นแบบ Eau de Cologne ความติดทนก็บนผิวผมเนี่ยไม่เกิน สี่ชั่วโมงนะ แต่ถ้า อัดสเปรย์หนักหน่อยเนี่ย ห้าชั่วโมงก็ถือว่า เอาอยู่นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ แต่ก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับน้ำหอมให้ทุกคนได้ฟังกันครับ แล้วถ้าหากผิดพลาดประการใดครับ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ